食べま行くよ行くよ。ぶーちゃんキロ卵欲しい？
ママ。
ダメ。 <laughs> あ、เขียนไปติลูกไม่กินเหรอアンパンマンだね。ヘルメットがアンパンマン、服アンパンマンだね。はるちゃん大好き。
うん、これ字の英語ないママ。
อะไรคะ
英語。
เอโกนะเอโกเบน
英語ない。
เอโกเบนเกียวนะ
いや、英語ない。
เอโกไหนเนี่ยどこ行くな買い物อ้าวมีอะไรอะเขามีอะไรโยはいはいちょっと見るโอเค行ってきますはい今何歳บอกแม่ก่อนวันนี้ออกมาซื้อกับข้าว
プピピプピピプピピ。
ก็พาฮารุมาจะมาซื้อกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้างนี้ค่ะเซยูอันนี้นะคะซูเปอร์นี้นะคะ เดี๋ยวเราข้ามแยกไฟแดงนี้นะคะฮารุจัง <laughs> ข้างหน้านี้ก็เป็นโรงเรียนลูกนะคะ ตึกใหญ่ๆนี่นะคะ
あ、電車来るママ。
เอ็นจะกระเน
ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่ซูเปอร์เซยูแล้วค่ะ เดี๋ยวมาสำรวจข้าวของนะคะในซูเปอร์ญี่ปุ่นนะคะ Mama อยู่ในโตเกียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้าวของตอนนี้นะคะ ราคาเป็นยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ねねね。
行くよ行くよ。ぶーちゃんキロ卵欲しい？
ママ、ママここ。あ、
はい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 。
プーマげて。
ブーキロ卵欲しい？
欲しい。
ダメ今ね、これこれこれ。これこれ。はい。ใส่ให้แม่หน่อย โอเค <laughs> เอาเขียนไปติลูกไม่กินเหรอ <laughs> มันเป็นน้ำสลัด食べ待ってて。どう？あの待ってて。何買ったの？
ไปนู่นเลย
いいよ。
อันนี้ก็จ่ายกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อไปข้างหลังนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วไปเปิดถุงช็อปกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่ซื้อมา ฮารุจัง นี่มาค่อยด้วยนะ
じゃあ、今夜。
โคเอ็น <laughs> จะไปโคเอ็นนะคะ อันนี้ก็เป็นของที่เรา
ไปไปไป
Mama,
จ่ายมาทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็จะมีบาตาปังนะคะ เป็นขนมปังเนยนะคะ อันนี้มีน้ำสลัดนะคะ แบบ แบบไม่อ้วนนะคะ แบบ zero นะคะ แคลนะคะ ช่วงนี้ลดน้ำหนักก็เลยกินแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นขนมปังค่ะ ขนมปังนี้อยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบเยนนะคะ ก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมก็จะประมาณร้อยร้อยกว่าเยนนะคะ ก็ประมาณสามสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แบบ แบบลดราคานะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเยนนะคะ ก็ตีไปประมาณสามสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดอันนี้นะคะสามลูกนะคะ ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้เป็นไข่นะคะทามาโกะค่ะ ก็สองร้อยเยนนะคะ ประมาณหกสิบบาท อันนี้เป็นน้ำสลัดโกมะนะคะ แบบ แบบขวดใหญ่นะคะพันมิลนะคะ อันนี้ประมาณหกร้อยบาทค่ะ หรือประมาณ ร้อยแปดสิบบาทบ้านเรานะคะ อันนี้เป็นสลัดค่ะ สองร้อยเยนนะคะ สองร้อยนิดๆนะคะ ก็ประมาณหกสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นแบบแอปเปิลนะคะ ลดราคาค่ะรอเดี๋ยวนี้ประมาณสองร้อยกว่าเยนนะคะ ก็หกสิบบาทลูกหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น potato ค่ะ ลดราคาค่ะ มันฝรั่งเหลือประมาณร้อยแปดสิบเยนนะคะ ก็เอาไปตีสักประมาณห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นส้มนะคะ เป็นออเรนจินะคะ ก็ประมาณสี่ร้อยยี่สิบเก้าเยนนะคะ ก็ประมาณร้อยตีไปสักประมาณร้อย เอ่อไม่ถึงประมาณร้อยยี่สิบบาทนะคะร้อยยี่สิบบาท ช่วงนี้นะคะ สับปะรดอร่อยมากเลยนะคะ สับปะรดฟิลิปปินส์นะคะ ก็อันนี้ประมาณสามร้อย สามร้อยยี่สิบเอ็ดเยนนะคะ ก็ประมาณลูกละตีไปประมาณเก้าสิบบาทนะคะ ชนี้คือ
うん。
มาเดี๋ยวกินแต่นะ ก็เลย ก็ได้คนแดดนะแม่นะ
うん。
ลูกสาวอ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้ไหมแม่สิลูก
あったけ。
อันนี้เป็นอันนี้เป็นแซลมอนนะคะ สาเกนะคะ ชิ้นซื้อมาสองชิ้นนะคะ เริ่มละลายแล้วนะคะอากาศร้อน ชิ้นหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบเยนนะคะ ก็ตกประมาณ สี่สิบบาทนะคะ อันนี้อะไรลูกเขาได้หน้านี้
りんごスーツ。
อ่าเขาได้ลิงโอจูสุนะคะ ประมาณสองร้อยเยนนะคะ ก็ประมาณ หกสิบบาทอาจารย์นี้ เขาเรียกเคชชัปปุนะคะมะซอสมะเขือเทศนะคะ ก็ ร้อยแปดสิบเยนนะคะ ประมาณสัก เอโตประมาณห้าสิบบาทนะคะ
はい。
เขาเรียกน้ำเอ่อ olive oil นะคะ ก็ ขวดนี้นะประมาณห้าร้อยเยนนะคะ ประมาณร้อยห้าสิบบาท ถ้าตัวนั้นนี่คะ เขาเรียกมูเนะนะคะ เป็นเนื้อส่วน เนื้อไก่ส่วนหน้าอกนะคะ ประมาณเหลือประมาณสองร้อยห้าสิบเยนนะคะ ก็ประมาณเจ็ดสิบบาท ช่วงนี้ลดน้ำหนักก็เลยซื้อแบบไม่ค่อยมันมากนะคะ แบบช่วงหน้าอกค่ะ มูเนะนะคะ อันนี้เป็น บูตะฮิกินะคะ ก็เป็น หมูบดนะคะ อันนี้อยู่ประมาณสี่ร้อยเยนนะคะ ก็ประมาณร้อยยี่สิบบาท
はい。
อันตัวนั้นนี้ อันนี้ อันนี้เอาไปแล้วลูกอันตัวนั้นนี้อันตัวเขาเรียกตัวเตะ <laughs> เขาเรียกเป็นนะคะ เดี๋ยวก่อนไปชัดต่อมาจะนะ ทามาโกยากินะคะร้อยเยนนะคะ ก็ประมาณสามสิบบาท
Mama.
เขาเรียกหน้านี้ เขาเรียกนี่คะ บูตะนะคะ ก็ได้เป็นแบบ บูตะหั่นแบบเป็นชิ้นๆนะคะ ก็ประมาณเอาไปทำพวกทงคัตสึนะคะ ก็ประมาณสี่ดอกสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเยนนะคะ ก็ประมาณร้อยสี่สิบบาท
はい、どうぞ。
อะไรนะนี้ไฮโดซุ คนนี้เป็นอเมริกา อันนี้เป็นเนื้อของอเมริกานะคะ ก็เป็นเราไปทำพวกวากิวนะคะ ไม่ใช่วากิว ทำพวกกิวด้งนะคะ ก็ประมาณห้าร้อยแปดสิบเจ็ดเยนนะคะ ก็ประมาณ ตีไปสักประมาณเอ่อร้อยหกสิบบาทนะคะ แพ็คนี้ประมาณร้อยหกสิบบาท เอามาอีกลูกมีอีกไหมคะ
じゃあ、こだ。
เขาเล่นแนะ เขาเรียกว่าฮิเรคัตสึนะคะ ก็เหมือนตรงคัตสึแต่ว่ามันจะนิ่มๆหน่อยนะคะ ก็ประมาณสามร้อยยี่สิบเอ็ดเยนประมาณเก้าสิบบาท มีไหมลูกหยิบให้แม่หน่อยบุ๊กฮารุจัง
だだだ、
เขาเล่นนาหนี
あーて。
อืมไม่เป็นนะ
わ。
โอ้มยเขาเล่นนาหนี เลยจังเขาเล่นนาหนี เขาเรียกเป็นผักแช่แข็งนะคะ เป็นบรอกโคลีแช่แข็งประมาณสองร้อยเยนนะคะหกสิบบาทนี่นะคะ อันนี้เป็นผักแช่แข็งเหมือนกันนะคะ ก็เป็นรวมมิตรนะคะ มีข้าวโพดแล้วก็ แครอทแล้วก็เป็นถั่วลันเตานะคะสองร้อยเยนค่ะ ก็หกสิบบาทนะคะ วันนี้นะคะก็จ่ายกับข้าวไปนะคะ ประมาณเจ็ดพันสองร้อย ประมาณเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเยนนะคะ ก็ตกประมาณ คิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณเอโตสองสองพันกว่าบาทนิดๆนะคะ อันนี้ก็เป็น ค่าครองชีพของคนไทยเอ้ยคนญี่ปุ่นนะคะ ในโตเกียวนะคะ ก็ราคาของก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูของในญี่ปุ่นนะคะ ว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วก็ ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ตอนนี้แต่
バイバ
ส่วนตัวหมาคิดว่าของมันขึ้นช่วงนี้ของจะขึ้นราคานะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย